เที่ยวกันให้สนุกนะคะสงกรานต์ลอยกระทงปีนี้นะคะมีความสุขมากๆนะคะสุขภาพแข็งแรงจ้า เรา รอ รอนานแล้วใจแน่แน่วดำเดือ เขา ลืม ลืมเราแล้วไม่แน่แน่วเลยน้องเรารอเขาลืมเขาลืมเราต่อ เฝ้าคอยงอ ด้วยใจเหงา คอยรอ รอความหวังจนกระทั่งเหนื่อยล้า ลง รอ คนใจร้ายนอนร้องไห้ ค่ำเช้า ลืมคำสัญญา สาวนาคนเศร้า เฝ้าคอยเขา คอยเขาข้างเดียว เห็นใบไม้แห้งหล่นละแลงอยู่กลางเปลี่ยว ฟ้า ไร้ดาวฉันเหงา ใจเปล่าเปลี่ยว กองฟืนลองฟางที่เกี่ยวซึมเศร้าเหมือนเรา แพ้เพียว รอรักใจเหี่ยวเดียวดาย เรา รอ รอนานนักการจะหัก ใจ ห่างเขา เลย เริ่มระร้างเราต้องนั่งใจหายรอมาหลายปี เขามีแฟนใหม่ คนใจร้ายหลอกให้หลงรอ หลอกให้หลงรอ ของไปค่ะกระทงซื้อได้นะจ๊ะ กระทงใบละสี่สิบบาทจ้า กระทงอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะเป็นอาหารปลาได้ด้วยนะคะ เรา รอ รอนานนักการจะหัก ใจ ห่างเขา เลย ลืมรารังเราต้องนั่งใจหายรอมาหลายปี เขามีแฟนใหม่ คนใจร้ายหลอกให้ลงรอ หลอกให้ลงรอ หลอกให้ ลง รอ ไปแล้วนะคะสำหรับค่ะ
รอแล้วรอแล้วนะครับ
เอาแล้วมาเราก็เดินผ่านไปผ่านมากระทงเรา
แล้ววันนี้ก็เป็นวันของเรานะครับหลังจากที่ เราไม่ได้ลอยกระทงมาสามปีแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ถือว่าปีนี้เป็นปีที่ดีปีแรกเลยในวันลอยกระทงนะครับ
ลูกค้าตกใจหมดเลย
ขอบพระคุณทุกท่านพี่น้องนะครับที่มาร่วมงานสืบสาน วันลอยกระทงนะครับของวัดอรุณของเรานะครับขอบคุณสปอนเซอร์พ่อค้าแม่ค้าทุกๆท่านด้วย นะครับไม่ว่าจะเป็น หมูพวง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  อร่อยนะครับ
หลายพวงนะ
โอ้โหสิบบาทเท่านั้นเองเมื่อกี้ นะครับนักร้องกินไปแล้วทานไปแล้วนะครับอร่อยมากข้าวเหนียวด้วยนะครับ
ไม่มีขาตั้งกล้องเหรอไม่มีขาตั้งกล้องเหรอ
น้ำส้มสดๆนะครับ อ้าวช่วงนี้เราจะมาสนุกสนานกันครับมามันเป็นวันที่เราจะต้องสนุกสนานกันแล้วนะครับช่วงนี้นะครับไปกันเลยครับรำวงครับมา
ใหญ่ด้านหน้าเลยค่ะแดดด้านหน้าได้แล้ว
เจ้า
ได้ มาแล้ว นางรำมาแล้ว
โอ้โหคุณแม่มาแล้ว สวยกะจิกนะสาวขาวละกะจิกนะน้องเงินไม่ทองละจะให้เจ้าแต่งกันละมาถึงยามลงละจะพาน้องแต่งตัวเดินช้าๆ นั่นละกะจริงนะน้องไปจ้องแล้วก็ว่างามสมคิ้วต่อก็ไม่แก่นก็คมห่างตาไม่คมเหมือนจะบาดใจชาย อยากรู้บ้านอยู่ซ้ายผู้ใดแล้วก็เป็นผู้สอนเดินยำนอนแล้วมีไผก็ออดสองแขนแล้วก็อายสิสอนกอดไว้เบอร์ไฟมาครอ ง ความลายสิเป็นแก้มน้องมองต่างภาษาอื่นเดินหากได้ตัวน้องมาประคองสะเกินเงินแสนเงินหมื่นก็บ่ได้ติดตาม สุดยอดมากคุณแม่จ๋า มาท่านไหนที่อยากร่วมสนุกเหมือนคุณแม่มาเลยจ้า โอ้ย โอ้ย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  สวยก็จริงนะสาวเอาละก็จริงนะน้องแม่นมีทองละจะให้เจ้าแต่ง กันละว่าถึงยามแรงเราจะพาน้องแต่งตัวเดินเลินละก็จริงนะน้อง ไผ่ป้องแล้วก็ว่างามทรงคิ้วต่อก็ไม่แข็งคอคมละห่างตาไม่คมมาจะบาดใจชายอยากรู้ว่าบ้านอยู่ซ้ายผู้ใดละก็เป็นผู้สอนแม่นยามนอนละบ่มีไผกอดสองแขนแล้วก็อายสิสอดกอดไว้เวอไว้เวอครองหอมลายสิมันแก้มน้ำหอมต่างละก็เจออื่นๆหากได้ตัวน้องมาประคองสะเกินเงินแสนและเงินหมื่นก็บ่ได้ตื่นตา
โอ้โหลีลาคุณแม่นะ
เอา สาวๆคนไหนที่จะมาร่วมสนุกได้เลยนะจ๊ะ ไปไหนล่ะคุณแม่จะไปไหนเนี่ยโอ้โห
ขอบคุณนางรำของเราในวันนี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา เอาไปกันต่อเนื่อง
ขอบ